อีกหนึ่งเรื่องต้องมาเตือนกันให้ระวังกันกับเรื่องของการขับรถไอเลนสวนกันแบบนี้จะแซงดูให้ดีก่อน
ดูดีๆ
รถเขาสวนมาไหมระยะห่างมันเพียงพอไหมแซงแล้วจะพ้นไหมถ้าไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับ
แม่นางล่ะ โดนไหม เป็นหยัง
เนี่ยถ้าคันนี้เขาหลบไม่ทันเนี่ยนะ
ค่ะ
เต็มเต็มนี่นี่นี่
โอ้โฮ
โอ้โหมายังไงก็ไม่ทราบฉลับมาฝั่งเนี้ยครับ
โอ้
นะคนในรถร้องกันเสียงหลงเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฮะตอนบ่ายสองโมงที่บริเวณใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลไข่นุ่นนะฮะอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนะฮะผู้เสียหายคนขับรถคือนายทวีรุ่งไทยสงอายุห้าสิบห้าปีก็เป็นชาวตำบลคลองนาราที่จันทบุรีขับรถฟอร์จูเนอร์ไปจากจันทบุรีมุ่งหน้าไปมุกดาหารในรถยังมีหกคนด้วยกันนะฮะมีเด็กอายุสองขวบมีผู้สูงอายุนั่งมาด้วยเต็มไปหมดนะฮะพอถึงจุดนี้ครับอย่างที่เห็นในภาพกระบะฟอร์ดสีส้มคันนี้ทะเบียนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มายังไงก็ไม่รู้กินมันเนี่ยเลนเนี้ยครับนะฮะมาชนเฉี่ยวไปครับเขาก็หักหลบเกือบไม่ทันแต่ไปโดนรถจักรยานยนต์อีกคันซึ่งวิ่งมาทางซ้ายสิครับ
ค่ะ นั่นน่ะ
นะฮะเขาก็หักหลบแล้วก็ไปเฉี่ยวกับรถจักรยานยนต์
ค่ะ
นะแล้วก็มีรถเสียหายอีกสองคันหนึ่งในนั้นเป็นรถเก๋งสีขาวครับในรถเก๋งคันนั้นซึ่งอยู่หลังฟอร์จูเนอร์คันที่บันทึกภาพไว้ได้เนี่ยนะฮะ
โอ้
นี่ฮะคือต้องบอกว่ารถเก๋งคันนั้นนะนะเขาเป็นคู่สามีภรรยาเพิ่งจะแต่งงานกันวันนั้น
อืม ค่ะ
หน้าตายังไม่ได้ล้างเลยฮะ
โอ้
กำลังจะขับรถไปก็โดนชนไปครับแล้วก็มีรถมาสด้าอีกคันหนึ่งก็โดนชนไปด้วยนะฮะนายทวีผู้เสียหายคันที่บันทึกภาพเนี่ยนะไปแจ้งความที่สภ.ในพื้นที่ก่อนนะครับแล้วก็อยากจะให้สื่อมวลชนเองหรือว่าคนที่พบเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะฮะติดตามรถคันที่ต้นเรื่องเนี่ยกระบะคันนี้มารับผิดชอบเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเขาขับไปเลยนะ
ค่ะ
เขาขับไปเลยครับ
อ้าว ไปเลยเหรอ?
เออนะฮะอันนี้มันคือความประมาทนะฮะฝากไว้อาจทำให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่นก็ได้นะเหตุการณ์นี้โชคดีรถอาจจะเสียหายบ้างแต่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่คนขับกระบะไม่รับผิดชอบตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะครับ
อืม อา ถ้าดูข่าวแล้วก็มารับผิดชอบความเสียหายด้วยนะคะ
อืม อืม